ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย เอาใจหยุดนิ่งๆ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ จำง่ายๆไว้ในกลางท้องของเรา ตรงไหนก็ได้ในกลางท้อง โดยเราก็นึกว่า ตรงนั้นแหละคือฐานที่เจ็ด อย่าไปกังวลกับฐานที่เจ็ดมากเกินไป แต่ต้องให้รู้จักเอาไว้ ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆการหลับตาสบาย หยุดใจไว้ในกลางกาย นิ่งนิ่งเฉยเฉย จะนึกเป็นภาพองค์พระหรือดวงแก้ว ก็ได้ หรือวางใจนิ่งนิ่ง นิ่งกลางท้องแล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเราไป ตรงนี้ต้อง ฝึกกันให้ได้นะจ๊ะ ฝึกไปทุกวันเลย อย่าให้ขาด ในความสม่ำเสมอที่ว่าเอาไว้นี่แหละสำคัญ มันจะทำให้เราค่อยๆเรียนรู้ วิธีการที่ถูกต้อง มันจะค่อยๆปรับไป ใจเราก็จะถูกบ่ม บ่มอินทรีย์ให้มัน แก่รอบขึ้น แก่กล้ากันไปเรื่อยๆ คือใจจะค่อยๆคุ้น กับศูนย์กลางกายกับกลางท้องมากขึ้น จะค่อยๆคุ้นไป แล้วก็อยู่กับเนื้อกับตัวเราได้ มากขึ้นกว่าเดิมนานขึ้น เพราะแต่เดิมนะเราไม่เคย หายใจไว้กลางกายเลย มันส่งไปข้างนอก นี่สำหรับผู้ที่มาใหม่ได้จ้ะ เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ใหม่ๆมันก็ ไม่คุ้นเคย ไม่คุ้นกับการนึกอย่างนี้ในกลางท้อง แต่พอทำบ่อยๆเข้ามันก็จะค่อยๆง่ายขึ้นชำนาญขึ้น ชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆแต่ต้องจับหลักให้ได้ว่า หยุดนะ เป็นตัวสำเร็จ หยุดกับนิ่ง เป็นตัวสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราต้องการตรงนี้ หยุดกับนิ่งเฉยๆไม่ว่าจะมืดหรือสว่างก็ตาม หมายความว่า เวลาเราหลับตาไปแล้วมันมืดอย่างนี้ เราก็อย่าไปทุกข์ใจ อย่าไปรำคาญมันว่าทำไมมันมืดอย่างนี้ หรืออย่าไปกังวลกลัวว่าเรานั่งแล้วมันจะไม่สว่าง แล้วก็จะคิดเลยเถิดว่า ชาตินี้เราคงไม่ได้มั้ง เนี่ยมันไม่นิ่งแล้ว ถ้านิ่งเนี่ยมันจะไม่มีความคิด มันจะปลอดความคิด เพราะฉะนั้นมืดเราก็ต้องถือว่าเวลาหลับตาแล้ว ความมืดคือสหายหรือเกลอของเรา เป็นมิตร ของเรา เหมือนเรานั่งอยู่กลางความมืด ในกลางแจ้งในเดือนมืด เมื่อเราคุ้นกับความมืดเดี๋ยวเราจะเห็นดวงดาวบนท้องฟ้า ปรากฏเกิดขึ้น ณทำลักษณะอย่างนั้น นิ่งๆไม่ว่ามืดหรือสว่าง ทีนี้พอเรานิ่งหนักเข้า พอถูกส่วน ทำถูกวิธีเข้า มันก็สว่างขึ้น พอสว่างขึ้นก็อย่าไปตื่นเต้นกับมัน อย่าไปตกใจ อย่าไปตื่นเต้น อย่าไปดีใจ จนเกินไปงั้น พอตกใจตื่นเต้นดีใจเกินไป เดี๋ยวมันก็มามืดอีกแล้วมาหลีสลัวไป เพราะฉะนั้นคำว่าจะมืดหรือสว่าง ก็ตาม เราก็ต้องหยุดนิ่งเฉยๆต้องเข้าใจตรงนี้ให้ดีนะลูกนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวมันทำไม่ถูกวิธี ถ้ามืดแล้วเรากลุ้ม มันก็ยิ่งมืด ยิ่งมืดหนักเข้าไปอีก เดี๋ยวก็จะยิ่งเบื่อ ถ้าสว่างแล้วไปตื่นเต้นดีใจ อ้าวกลับมามืดอีก เดี๋ยวเราก็จะเสียดาย ถ้าเสียดายมันก็จะโหยหา อยากได้ความสว่างหวนคืนมา ยิ่งอยากก็ยิ่งยาก อยากเพิ่มไปเรื่อยๆ ในสุดก็เบื่ออีกแหละ เบื่ออีก เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าฟังผ่าน จะมืด หรือสว่างก็ตาม เรามีหน้าที่คือหยุดกับนิ่งอย่างเดียว เหมือนคนมี อารมณ์เดียว หรือไร้อารมณ์ นิ่งๆ ทีนี้พอนิ่งไปนานๆเข้า บางคนก็ ภาพมันไม่เกิด แต่รู้สึกสบายคือตัวมันโล่ง ตัวโล่งโปร่งเบาสบาย ไม่ฟุ้ง ความคิดอื่นไม่มาเข้าแทรกเลย ที่เป็นความคิดหยาบๆ แต่ภาพมันไม่เกิด พอเราเลิกนั่งไปฟังเพื่อน วงบุญของเรา เพื่อนนักเรียนด้วยกัน เขาไล่ฟังเขาเขาเห็นภาพ พอเราฟังเราก็กลุ้ม ว่าเอ๊ะเรานั่งก็ไม่ได้ฟุ้งเลย แถมสบายด้วย ตัวโล่งโปร่งเบาสบาย แต่ไม่เห็น พอไม่เห็นมันก็จะมีความคิดว่าเอ๊ะนิ่งอย่างนี้ทำไมมันไม่เห็น มันน่าจะเห็น แต่มันไม่เห็น เห็นไหมจ๊ะ พอใจมันไปคิดอย่างนี้มันก็ถอยมาหยาบอีก มันก็มานับหนึ่งใหม่อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ไม่เห็นภาพ แต่ไม่ฟุ้ง หยาบ เราก็ไม่ควรฟุ้งละเอียด ก็คือก็ต้องทำหยุดกันนิ่งเฉยๆ ที่พอเราทำหยุดนิ่งเฉยๆไประดับหนึ่งเข้า ความสว่างเกิด ภาพเกิด โอ้ ภาพเป็นดวงเกิดทีเดียว เป็นองค์พระมั่งดวงมั่ง ก็ปลื้มเลย ตื่นเต้น ดีใจ อพอดีใจหายไปอีกแล้ว หายไปอีกแล้ว พอหายไปอีกก็เสียดาย นั่งครั้งต่อไปก็อยากจะเห็นเหมือนเดิม แต่ว่าความอยากที่จะเห็นน่ะมันเดินหน้า ภาวนามันตามหลัง มันก็ไปไม่ถึงจุดนั้นสักที มันก็ไม่เห็นภาพอีก ไม่เห็นดวง ไม่เห็นองค์พระ เพราะนั้นจึงให้ทำเฉยๆ แม้เห็นภาพก็ต้องเฉยๆ ทีนี้พอเห็นภาพไปในระดับหนึ่ง เห็นบ่อยเข้า เพราะเราเฉยบ่อยเข้า แต่ว่ามันเป็นความเฉยที่มันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเฉยในระดับสมบูรณ์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่มีภาพอะไรใหม่ให้ดู มันก็จะมีแต่ดวงเดิม องค์พระเดิม ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง พอเราเลิกนั่งแล้วก็มาฟังเพื่อน นักเรียนพูด ว่าโอ้องค์พระ ขยายมีผุดผ่านมาเยอะแยะ เอ๊ะทำไมเราไม่เห็นอย่างนั้นมั่ง เห็นแต่องค์พระเฉยๆ ดวงเฉยๆ มันก็พยายามเร่งสิ แหวกแหวกดันดันจะเข้ากลาง ดวงจะเข้ากลางองค์พระ ยิ่งแหวก ยิ่งแหวกก็ยิ่ง แวบหายไปเลย ยิ่งดัน จะเข้ากลาง ยิ่งเด้งออกมาอีก เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้ดูเฉยๆ ให้ดูหยุดกันนิ่งเฉยๆ พอเรานิ่งถูกส่วนอัคนิมากันใหญ่มาเยอะแยะ พอมาเยอะแยะเอาความสงสัยมาอีกแล้ว แล้วว่าไปได้ยินเพื่อนนักเรียนด้วยกัน นั่งมาสิบปีแล้วก็ไม่เห็น แต่เราเออทำไมเราเห็นขนาดนี้เนี่ย สงสัยเราจะคิดไปเองมั้ง ถึงได้เห็นง่ายอย่างเนี้ย คือง่ายจนสงสัย ไอ้อย่างนี้ก็มีอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงให้ดูเฉยๆ สงสัยว่าคิดไปเองหรือว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าธรรมะ ลึกซึ้งมันต้องยากๆ เชื่อมั่นอย่างนั้น ลึกซึ้งต้องเข้าถึงยาก แต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าทำถูกวิธี แม้ลึกซึ้งก็เข้าถึงง่าย ดังนั้นเนี่ย จึงบอกว่า จะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม ให้ หยุดกันนิ่งเฉยๆ อย่างนี้เรื่อยไป แล้วก็มีคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่มารองรับอีก ท่านบอกว่า หยุดอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ก็แปลว่าก็ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากหยุด จะไปบีบไปเค้นจะไป กำกับมันหรือว่าจะไป แหวกไปดันไปลุ้นไปเร่งไปเพ่งไปจ้อง อะไรมันไม่ได้ทั้งนั้น ก็มันผิดหลักวิชา หลักวิชาพระเดชพระคุณนึงก็บอกอยู่แล้ว หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ มันง่ายขนาดนี้แล้วไม่เห็นจะต้องไปค้นอะไรอีก แค่คว้าตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่บอก มันก็จะจบกันในวันนี้แหละมันจะเข้าถึงกัน คือทำเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยาก ทำเรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่ ความจริงมันไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเอาอะไรมาลกลุงลัง แค่หยุดนิ่งเฉยๆสบายๆเดี๋ยวเราก็จะเห็นเป็นขั้นเป็นตอนกันไป เรื่อยๆฝึกอย่างนี้ไป ทีนี้พอบางคนก็ทำไปได้ในระดับหนึ่ง จริงๆแล้วจิตมันยังหยุดไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหยุด ระดับหนึ่งเนี่ย ก็ เห็นภาพอะไรต่างๆเยอะแยะ ดูแล้วคล้ายๆกับสิบแปดกาย คล้ายๆสิบแปดกาย อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันละเอียดอ่อน ได้ยินได้ฟังเรื่องนรกสวรรค์ ก็ อยากจะไปเรียนรู้บ้าง แต่เรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะเข้าใจว่าในระดับนี้เนี่ยไปเรียนรู้ได้ ซึ่งความจริงมันยังไม่ใช่ แม้หยุดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังต้องหยุดในหยุดไม่ซ้ำที่เข้าไปอีก คือจากร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพันเปอร์เซ็นต์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ มันยังมีสิ่งที่จะต้องศึกษากันอีกเยอะ ดังนั้นเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ในระดับที่เราจะไปศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรม เอาว่าทำตรงนี้ให้มันคล่องซะก่อน ให้มันชัดเจนแจ่มแจ้ง ให้มันแจ่มจริงๆเลย แล้วเราก็จะค่อยๆหายสงสัยไป ทีละเล็กทีละน้อย บารมีก็จะถูกบ่มไปเรื่อยๆ ญาณก็ถูกบ่มไปเรื่อยๆ บ่มญาณบ่มบารมี เติมความบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ มันต้องถึงจุดจุดหนึ่งนั่นแหละถึงจะไปศึกษา วิชาธรรมกายได้ แต่ต้องทำไปเป็นขั้นเป็นตอนมันไป ตาม แบบฝึกหัดหรือบทเรียนที่ให้เอาไว้นะค่อยๆไป เรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ จะทำได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราถึงขั้นไหนแล้วก็หยุดไปเรื่อย นิ่งไปเรื่อย มีอะไรให้ดูแล้วก็ดูไป ดูไปอย่างสบายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งสิ้น เพราะวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความรู้ต้องคู่กับความสุข คือมันต้องมีความสุข มีสบาย มีความบริสุทธิ์ ความรู้ก็ค่อยๆ ค่อยๆรู้ไปเรื่อย ทีละเล็กทีละน้อยก็ทั้งเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เปลี่ยนไปตามลำดับ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฝึกกัน เพราะมันเป็นกิจที่แท้จริง งานที่แท้จริงของเรา ที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ และก็เป็นทางมาแห่งบุญของเราซะด้วย เป็นมหคตกุศล เป็นบุญของเรา บุญใหญ่ด้วย ไม่ใช่บุญเล็กๆ เพราะว่าเป็นบุญที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ บรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่เป็นบุญแค่กามาวจร อยู่ในกามภพ เป็นบุญที่สูงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเราเกิดมาเนี่ย ถึงแม้ว่ายังไม่รู้ว่า นิพพานเป็นเป้าหมาย แต่เราก็อยากจะได้ความสุข อยากมีชีวิตอย่างเป็นสุข นั่งเป็นสุข ยืนเป็นสุข เดินเป็นสุข นอนเป็นสุข จะอยู่แห่งหนตำบลไหนก็เป็นสุข หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ความสุขคือยอดปรารถนาของเรา ทีนี้จะเข้าถึงความสุข อย่างนี้ได้แล้วก็ มันต้องหยุดกันนิ่ง อีกนั่นแหละ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นมันนอกจากใจหยุดใจนิ่งเนี่ย ไม่มี ไปหาดูเถอะไม่มีนะ ไม่ว่าสุขจากการแสวงหาทรัพย์ มีทรัพย์ ได้ใช้จ่ายทรัพย์ ไม่มีหนี้ ประกอบการงานไม่มีโทษ มันก็เป็นสุขแบบโลกโลก จะไปดริ้งไปดื่ม ไปดูดไปดูอะไรกันแล้วแต่ ไปฟังไปเที่ยว มันก็ สุขน้อยแต่ทุกข์มันมาก คือมันสุขไม่จริงแล้วก็แคบ ไม่ค่อยกว้าง มันมักจะมีไอ้ความหายนะครอบงำเราอยู่ในตัว แต่ถ้าหยุดกันนิ่งนี่ มันไม่ต้องเสียเงินเสียทองหรือทำอะไรเลย แต่เป็นสุขที่ เป็นอิสระกว้าง ขยาย เบาเนื้อเบาตัว กายเบาใจเบาสบาย มันเกลี้ยงเกลา เพราะฉะนั้นหยุดนี่ก็ เป็นทางมาแห่งความสุข นอกจากเป็นทางมาแห่งบุญ และเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้มันสม่ำเสมอ และบุญนอกจากเกิดขึ้นกับตัวของเราแล้ว ยังพลอยไปถึงพ่อแม่ บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติของเรา ทั้งมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้ว โดยเฉพาะละโลกไปแล้วเนี่ย มันทำบุญอะไรไม่ได้ ก็ต้องหวังได้บุญจาก ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ทำและอุทิศไปให้ หยุดนี่แหละ เป็นทางมาแห่งบุญทางหนึ่ง นอกเหนือจากทาน บารมีกับศีลบารมี ที่จะทำให้ บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติดังกล่าว มีส่วนแห่งบุญนี้ ตอนนี้เราก็ใจนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มสบายสบาย วางเบาเบา อย่าหลับกันนะลูกนะ อากาศกำลังเป็นใจ ให้เราได้เข้าถึง พระรัตนตรัยในตัว ต้องวางอย่างสบายสบาย ใจใจใสใส พอมันเข้าถึงข้างในแล้วเนี่ยถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้วเนี่ย นิสัยอยากเด่นอยากดังอะไรมันก็จะ หมดไปเรื่อยๆ เหลือแต่อยากดีอย่างเดียว อยากได้บุญเยอะๆ ไม่ได้ยินดียินร้ายในโลกธรรมต่างๆ มันอยากจะมุ่งไปสู่ภายใน ศึกษาความรู้ภายใน ไปเรื่อยๆ อยากมีความรู้เพิ่ม อยากได้ความดีเพิ่ม อยากได้ความบริสุทธิ์เพิ่ม อยากได้บุญเพิ่มกันไปเรื่อยๆ อย่างอื่นมันก็เฉยๆลงไปเรื่อยๆ อันนี้คือข้อสังเกตตัวของเรา มันจะดีไปเรื่อยๆ ใสไป อยากศึกษา ว่ากาย ทั้งสิบแปดไปแล้วเนี่ย วิชาสามเป็นอย่างไร วิชาแปดอะไรต่างๆพวกนั้น โดยที่สุดวิชา ทำอาสวะให้สิ้นเนี่ย อาสวะมันคืออะไรไอ้เครื่องหมักดองใจเรา ความโลภความโกรธความหลงเป็นอย่างไร มันทำให้เราอยากจะรู้ว่าทำไม มันถึงมีฤทธิ์มาก บังคับข้ามชาติได้นะ และก็นับชาติไม่ถ้วนเลย ลักษณะมันเป็นอย่างไร มันเข้ามาอย่างไรเนี่ย มาหุ้มมาเคลือบมาเอิบอาบ ซึมซาบปนเป็นสวมซ้อนลอยไส้ ถ้าถามเป็นจำกิรู้ของเรายังไงเราก็อยากจะรู้กันไป เราก็อยากจะรู้ว่า ใครล่ะเป็นคน ผลิต อาสวะกิเลสเหล่านี้มาหมักดอง แช่อิ่มไปเนี่ย ใครมีวัตถุประสงค์อย่างไร ทำไมต้องเป็นเรา หรือชาวโลก หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย มันก็เป็นสิ่งน่าจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ และใครนั้นนะเขาอยู่ที่ไหน ที่อยู่ของเขามันเป็นอย่างไร ทำไมต้องคิดอย่างนี้นะ มันก็จะค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปสาวกันไป มันก็มีรสมีชาติในการศึกษาเขาเรียกว่ารสแห่งธรรม มีรสมีชาติ อร่อย สนุกสนานเบิกบาน เราก็จะค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นความเข้าใจที่ เมื่อหันมามองชาวโลกแล้วมันจะแตกต่างกัน ชาวโลกเข้าใจอย่างเราเข้าใจกันไปอีกอย่างหนึ่ง ชาวโลกเข้าใจยังไงเขาก็แสวงหาอย่างนั้น เราเข้าใจอย่างไรเราก็จะแสวงหาไปอีกอย่างหนึ่ง แม้ก็จะค่อยๆสาวไปเรื่อยๆ ศึกษาไปด้วยหยุดกับนิ่งนี่แหละ เพราะฉะนั้นหยุดกับนิ่งนี่สำคัญ หยุดให้ได้นะลูกนะ หยุดนิ่งๆกัน